ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับปูพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับ ที่ตรงวัดพนัญเชิงต่อนะครับผมตรงนี้นะครับที่มองเห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือจุดที่เขาลากเรือมาที่ล่มลงนะครับผมแล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะทำการ กู้กันอีกทีหนึ่งนะครับผมตรงช่วงนู้นนะครับ เป็นช่วงที่เรือได้ล่มลงนะครับ ตั้งแต่ที่ทำคลิปมานะครับผมแล้วก็เขาก็ลากไปจนถึงตรงที่เมื่อกี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อจะเอาขึ้น แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับเขา หยุดภารกิจนี้ก่อนนะครับผมผมเลยมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่ากระแสน้ำเป็นเช่นไรแล้วนะครับ กลับมาคราวนี้นะครับ ผ่านไปประมาณช่วงวันสองวันครับ น้ำขึ้นมาอีกเยอะมากนะครับ เพราะอย่างที่ผมมาคราวที่แล้วเนี่ยยังไม่ถึงตัวสีส้มเลยนะครับ ผมกระแสน้ำเนี่ยมันแรงจริงๆนะครับ บวกกับปริมาณน้ำฝนนะครับ ที่เวลากลางคืนน่ะมันจะตกลงมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมแล้วก็มีบางส่วนที่ไหลลงมาจากทางเหนือนะครับ ผมตอนนี้ลงมาสมทบกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือภาพที่วันนี้เลยนะครับ ที่ผมมาถ่ายคือตรงนั้นนะจุดที่เป็นโป๊ะ ตรงนี้ไม่ให้ลงแล้วนะครับ แต่ก็จะมีแค่บางบางจุดที่ยังพอจะเดินลงมาได้นะครับอันนี้ครับที่ผมเคยมาครั้งที่แล้วนะตรงขอบ ยังมีสีส้มอยู่นะครับ ยังไม่น่าจะประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ลงไปจากขอบสีส้มนะครับ แล้วก็จะถึงตัวน้ำแต่วันนี้ที่เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือมัน ขึ้นเสมอแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผ้าใบนะครับเขาได้ปูเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมเอ่อเพื่อคุมตัวบังเกอร์เนี่ยครับด้านหน้านะด้านหน้าจะมีผ้าใบคลุมอีกทีหนึ่งตอนที่ผมมาครั้งที่แล้วยังไม่มีผ้าใบคลุมแบบนี้นะครับ ครั้งนี้มีผ้าใบคลุมหมดแล้วนะครับ ผม ส่วนในตัวของรายละเอียดด้านหลังนะครับเขาก็ยึด ยึดโครงหมดตรงนี้ก็เป็นที่ผมบอกเอาผ้าใบมาดึงนะครับเขาดึงยาวเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเนี่ยยันสุดทางเดินเลยนะครับ ที่มันเป็นหน้าวัด ที่ติดกับแม่น้ำนะครับ ผมแล้วก็จะมีกระสอบทรายกั้นไว้ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ที่เขายึดโครงเหล็กนี่แน่นหนาแน่นอนนะครับ ผม ทั้งเส้นนะครับ ตรงนี้ที่เป็นทางเดินนะครับ เขายกขึ้นหมดแล้วนะครับ จนถึงวันนี้ยกขึ้นหมดทุกบานแล้วนะครับอ่าแล้วก็บางจุดเนี่ยไม่ให้ลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยมันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ ก็จะไม่ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่จะเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อลงไปที่ท่าน้ำตรงจุดนี้เขาก็จะมีป้ายบอกว่าเออตรงนี้อย่าเพิ่งลงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมเป็นกำลังใจให้ เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปนะครับผม เพราะว่าที่ทางวัดพนัญเชิงเนี่ยเคยท่วมหนักมาแล้วนะครับเขาก็เลยค่อนข้างจะมีวิธีการที่รัดกุมนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับ นี่นะครับเป็นตัวล็อกที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ ว่ามันมีตัวล็อก ตัวยึดน็อตเหล็กนะครับแล้วก็มีเดือย คุมนะครับผมเนี่ยสองฝั่งนะครับ เขาทำไว้หมดจากนั้นผมก็ออกจากวัดนะครับ เดินทางลัดเลาะเลียบไปทางริมฝั่งแม่น้ำนะครับผมจนมาถึง วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีโบราณสถานเนี่ยที่สวยงามนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาถ่าย ทางกำแพงของวัดพุทธไทยสวรรค์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นกระแสน้ำนะครับที่ผมเข้ามาแล้วผมก็รู้สึกตกใจนะครับเพราะว่าลักษณะน้ำของที่นี่นะครับไหลเร็วและแรงมากนะครับผมถึงจะไม่ได้เกิดเป็นจุดกระแสน้ำวนแต่ดูกระแสน้ำครับ มันไหลแรงมากนะครับแล้วก็ไหลเร็วมากนะครับผม บางจุดนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยเขาปิดแล้วนะครับเขากั้นกลวยกั้นอะไรแล้วนะครับไม่ให้ลงมาแล้วนะครับส่วน บางจุดก็ยังเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำเนี่ยมันผุดเข้ามาแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่ามัน ขึ้นมาจากในท่อหรือยังไงแต่ว่ามันเข้ามาในตัวของวัดได้แล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่ของที่วัดก็สูบน้ำออกแล้วนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับเป็นป้ายนะป้าย วัดนะครับพุทธไทยสวรรค์ที่ติดอยู่ทางฝั่งท่าน้ำดูนะครับน้ำมันขึ้นมานะครับจะเสมอกับกำแพงชั้นนอกแล้วนะครับถ้าเกิด หลุดกำแพงนี้มาเข้าตัววัดแล้วนะครับ พอดูนะครับเนี่ยครับกระแสน้ำมันไหลแรงนะครับและเร็วนะครับแล้วมันเพิ่มปริมาณขึ้นทุกวันอันเนื่องมาจากฝนนะมันตกลงมาตอนกลางคืนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับขณะที่ผมเดินทางมานะครับฝนก็ไล่มาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมจนผมมาถึงที่วัด ของพุทธไทยสวรรค์เนี่ยนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปตอนนี้นะครับผมว่านะครับน่าเป็นห่วงนะครับ ถ้าปริมาณน้ำยังเยอะอยู่นะครับ เอาใจช่วยครับกระแสน้ำแบบนี้นะครับบวกกับปริมาณน้ำฝนที่มันยังตก ไม่ขาดนะครับผม ผมก็ได้แต่ภาวนาครับอย่าให้ท่วมเลยครับเพราะว่าในนี้ยังมี สถาปัตยกรรมเก่าๆนะครับ แล้วก็มีโบราณสถานอีกเยอะเลยนะครับผมขณะที่ผมรายงานอยู่ตอนนี้นะครับฝนได้ตกลงมาแล้วนะครับผมต้องถอนกำลังนะครับนี่คืออีกจุดหนึ่งที่ผมมาแวะก่อนนะครับก่อนที่จะต้องถอนกำลังจากเลยนะครับเป็นสะพานนะครับดูนะครับ ปริมาณน้ำมันเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้เห็นถึงตัว ที่เขาวัดระดับน้ำนะครับผม มันสูงจนจะท่วมแล้วนะครับผมไงเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับผม